ไม่เมื่อยมึงไงวะ ฮะ จะเห่าอะไรก็ไม่รู้หมากะ อิสา ใส่สวยเลย ใส่สวยเลยครับต้องยืนย้ำที่เดิมครับ ชายป่านะตีเข้ายัดเข้ายัดเข้ายัดเข้าครับ มีตัวกัดเลย โดดดีจังเลยตัวนี้ นิวโก นิวโกเทลแกนิวหมูเด้งนี่ครับฝากไปด้วยครับ Hunter นิวหมูเด้งกับปลาช่อนไซส์สวยเลยตัวนี้ ปลาช่อนเหมือนจะมันโดนไฟช็อตนี่ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ Hunter นิวหมูเด้งครับ ปลาไหนอย่างนี้ครับ ค่อยๆเคาะค่อยๆลากนะ มีตัวไม่รอดแน่ครับนิวหมูเด้งครับเจ้านิวหมูเด้งครับ สุดยอด